ว่าจะไปทางไหน
ไม่ก็เหมือนพวกนี่ไงมันจะมีพวกแบบเท่ๆหน่อยที่เขาจะเสยไปอย่างงี้เป็นสลิกเงี้ยแต่ว่า
ใช่พี่ท็อปก็มีเดี๋ยวเขาเปิดเดี๋ยวเขาเปิดรูปให้ดูพี่ท็อปก็มีช่วงนึง
ข้างๆกินเกรียน ข้างๆกินเกรียน
มีช่วงนึงที่พี่ท็อปถ่ายอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบตรงนี้มันยาวแล้วแบบเซตอะ
งั้นไปถ่ายข้างๆกินเกรียนก่อนดีกว่า แล้วก็เซ็ตฟึบ
รอก่อนรอถ่ายซีรีส์จบ
อ๋อเออใช่ถ่ายซีรีส์ให้เสร็จก่อน ก็ได้อยู่
วันนี้วันอะไรอะคะ วันนี้วันอะไร
ต้องรอข้างบนให้ยาวกว่านี้วันนี้วันศุกร์ ถ่ายแบบชุดไทยไม่เคยไปถ่ายเลยปกติไปปะไม่เคยเคยไปเดินแต่เดินแบบเดียว
ยูเคยถ่าย ยูเคยถ่ายไม่ใช่หรอเขาเห็นรูปอะ
ก็ถ่ายเหมือนแบบถ่ายแค่แบบถ่ายนิ่งๆอ่ะเออก็เคยถ่ายนี่หว่า
<laughs>
ทำเหมือนไม่เคยถ่ายอู้ทำแล้วเคยเคยแล้วไม่มีอะไรหรอกครับ อืม
เมื่อกี้ก็จะเล่าเรื่องถ่ายชุดไทยอะเล่า
ใช่ก็กำลังจะเล่าเฉยว่าไม่เคยถ่ายแต่แค่นึกนึกไปเอาเคยถ่ายนี่หว่า
อืม
อืม
ไม่เอาสวยๆที่เธอดี
ดูอารมณ์ก่อนแล้วกันครับ
อยู่เอารูปตอนอยู่ไว้ผมยาวให้พี่เขาได้เลย
ไม่มี
<laughs> พี่เขาเคยเห็นปะเขาแชร์ปะมีรูปนั้นมาจากไหนแล้วเขาเห็นจากไหน
อ๋อที่เชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่รูปตอนอยู่เป็นวัยรุ่นที่ผมยาว
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มี
พี่เขาไม่เคยเห็นกันใช่ไหม
ไม่มี
เขาเห็นจากไหนอะยูเปิดให้ดูเหรออยากกันได้ไหม
อืมอืม อืมเปิดให้ดู ไม่แต่ว่าเดี๋ยวจะไว้ไงมันคนละทรงแต่ตอนนี้
ลิชี่จะไว้ผมยาวอีกไหมคะไว้ยาวแล้วค่ะ จะไว้ยาวแล้ว แล้วก็ ถ้าต้องมีเปลี่ยนลุคอะไรแล้วก็ค่อยตัดสั้นค่อยว่ากันเพราะจริงๆอ่ะตอนแรกมีซีรีส์เรื่องนึงติดต่อเข้ามาจะให้หนูตัดแบบสั้นเลยอ่ะ
อืม
หนูก็ไม่ติดนะแต่ว่าคิวไม่ได้ก็เลยอด
น่าเสียดาย
จริงมาเที่ยวภูเก็ตไหมคะถ้ามีโอกาสจะไปนะคะอยากไปมาก
อยากไปนะภูเก็ตอ่ะ เราอยู่ปิดกล้องแล้วกัน
ไม่เคย เคยไปแข่งแบดภูเก็ตค่ะแต่ไม่เคยเที่ยวเลยอ่ะอยากไปเที่ยวมาก
เราเคยไปครั้งเดียวมั้ง
เล่าตอนเราชอบเข้าค่ายด้วยอ่ะเล่าสิ ช่วงนั้นก็สลืมสลือเบอร์เบอร์นะคะเขานอนนอนใช่
เออไม่รู้เรื่องเลยนอนกินนอนอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะ
หนูนอนไม่ได้เลยไม่ได้นอนเลยเหมือนแบบพอความเฝ้าไข้อะค่ะรู้เลยว่าสงสารแม่มากๆตอนเด็กๆอะคือพอเราเฝ้าไข้มันไม่เหมือนคนไข้เนาะคนไข้ไปถึงก็คือจะหลับอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
อืม
แต่คนเฝ้าไข้มันจะมีความแบบไข้ขึ้นหรือเปล่า แบบตัวร้อนหรือเปล่าเขาเป็นอะไรเหมือนเขาอิอะอะอะไรนิดหน่อยอะเราก็จะเป็นแบบสะดุ้งตื่นแล้วก็เป็นแบบยังไงดีแล้วก็ต้องเรียกพยาบาลมาดูเขายังไงอะไรเงี้ยซึ่ง นั่นแหละค่ะเข้าใจเลยว่าทำไมเวลาเราเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆแล้วแม่จะแบบเหนื่อยมาก
อืมมีเก็บปลายทางไหมคะไม่มีนะครับ
มีแบบโอนนะคะทุกคนแต่ว่ามีช่องทางการชำระเยอะมากลองกดไปเลือกได้ตามสะดวกไม่ว่าจะเป็น
ใช่ถ้าใน TikTok นะใช่ไม่ว่าจะเป็น
True Money หรือว่านั่นนี่ธนาคารมีทุกอัน
เป็น wallet โอนบัตรเครดิต
ใช่เยอะมากก็เลือกตามสะดวกได้เลย
ใช่ครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับเก็บคูปองด้านบนก่อนไม่ดื้อเลย
คนไข้ดื้อไหม คนไข้ไม่ดื้อค่ะแต่คนไข้พูดไปเรื่อย พูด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 เลยไม่รู้หมอมาก็พูดไปเรื่อยหนูก็บอกว่า หนูก็บอกว่านิ่งๆเวลาหมอถามอะไรอ่ะแค่ตอบก็พอว่า รู้สึกอะไรยังท้องเสียอยู่ไหมปวดท้องไหมก็คือถ้ามีตืดนึงอ่ะก็คือปวดปวดก็คือบอกว่าปวดแล้วหมอกดตรงไหนอ่ะถ้าตรงไหนไม่รู้สึกคือมันจะไม่รู้สึกเลยแต่ถ้ากดแล้วมันแบบรู้สึกจุกๆหรือหน่วงๆอันนั้นคือเจ็บอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาจะไม่ค่อยรู้เพราะเขาไม่ค่อยเคยเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาล
แต่หนูอ่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอยู่โรงพยาบาล
เขาถามว่าอยู
เป็นคน่ไข้ระดับ ระดับโปร
วี ไอ พี วี วี ไอ พี
ใช่ค่ะโรงพยาบาลก็คือบ้านหลังที่สองคือตอนแรกอะ น็อปก็เป็นห่วงว่าแบบเฮ้ยไปอยู่แล้วจะได้นอนไหมแล้วเดี๋ยวหนูต้องถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย หนูก็บอกว่า ชิลมากนี่คือบ้านหลังที่สองของเรา
อืม
อยู่โรงพยาบาลก็เหมือนอยู่บ้านไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนคอมเมนต์ว่าพี่ลิชชี่ถ่ายละครกี่เดือน
อันนี้คิวน้อยมากนะคะทุกคน แวบแวบก็จบแล้วไม่เกินมิตุลาประมาณยี่สิบคิวเองค่ะเพราะฉะนั้น ใครที่
ที่อะไร
มันจะไม่นานเหมือนของก๊อตนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า มันจะนานมันจะไม่นานค่ะ
ของก๊อตนานทุกเรื่องเลยค่ะ งงมากเลยค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าของหนูอ่ะต้องบอกอยากพูดมากเลยว่ารู้สึกสนุกมากอ่ะทุกคนเป็นแบบ พี่เอสเก่งมากแล้วเขาก็น่ารักมากใจดีมาก ใครอยากส่งขนมอะไรมาให้พี่เอสส่งมาได้นะ <laughs> เพราะว่าพี่เอสดูหิว <laughs> หิวข้าวเขาเป็นแบบวันนั้นที่ทุกคนส่งมาให้พี่เอสมีความสุขมากเลยอ่ะทุกคนเห็นพี่เอสขอบคุณไหมแบบ หนูรู้สึก รู้สึกแบบดีใจ
เขาถามว่าอยากกินอะไรจะส่ง food support ไปให้หอยนางรมปะล่ะ
อ๋อ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าก่อนกินหอยนางรมแล้วเข้าโรงพยาบาลอะ
คิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละ
แล้วดูดิเขาจะให้หนูส่ง food support หอยนางรมให้ทุกคนในกอง
คิดว่าจะเป็นตัวนั้นแหละคิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นแหละเนาะเนาะ
หนูว่าหอยนางรมเพราะว่าเขาบ่นอยู่ว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยสดอะไรเงี้ย
เออ
ตอนแรกก็คิดในใจอยู่ว่าแบบ จะท้องเสียไหมนะแต่ก็เออเขากินคงเคยกินแล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะหนูอ่ะก็กินไปกินบุฟเฟ่กับพี่เจนแล้วก็กินหอยนางรมเหมือนกันท้องเสียเหมือนกันค่ะแต่อันเนี้ย ไม่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าพอกินบุฟเฟ่เสร็จอ่ะนี่รีบกลับมากินชาไงแล้วพอกินชาหนูก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยก็เลยไม่หนักมาก
เออ เขาถามว่ากองสายลุ้นจะเลื่อนไหมที่ยอมป่วยคิดว่าไม่น่าเลื่อนนะเพราะว่ามัน
ใช่
มัน มันใกล้จะจบแล้วอ่ะ
เขาบอกชอบพี่เอสแต่แฟนฉันใช่ค่ะพี่เอสทำแฟนฉันทำเพื่อนสนิททำแบบเพื่อนสนิทพี่ซันนี่อ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ใช่ทำหลายอันมากเป็น feel แบบเพื่อนเรื่องนี้ก็เป็น feel เพื่อนๆตลกตลกดีแล้วเหมือนพี่ตลกมาเขาบอกเขาอ่ะจริงๆเขาอ่ะไปดูที่หนูเล่นกับก๊อต เขาดูเป็น cut cut อะค่ะเขาไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เห็นแบบเราร้องไห้จริงจังมากเขาก็เลยบอกว่าเล่นหนังร้องไห้เครียดไหมนี่เป็น comedy แบบไม่เครียดเลยเขาก็บอกว่า เล่นเรื่องนี้จะได้ไม่เครียดอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นมีความสุขมากเป็นครั้งแรกที่เล่นหนังแล้วมันเป็นหนังไม่เครียดอะค่ะ
น้องเจอแต่ดราม่าไงเราก็โนช้อยเนาะ
ใช่เจอแต่ดราม่าแล้วเขาก็ถามเราว่าแล้วตอนเล่นกงกรรมอะร้องไห้ทุกซีนทั้งวันทั้งคืนแบบเครียดไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าจริงๆบทเครียดมาก แต่เรื่องนั้นก็สนุกมากเพราะว่าทำงานกับพี่ออฟแล้วพี่ออฟก็แบบเก่งแล้วก็น่ารักกับเรามากๆก็เลยรู้สึกว่าร้องไห้อะแต่ว่าการทำงานมีความสุขงงไหม
ไม่งงไม่งง
เออการ
มัน smooth ไง
เป็นการทำงานที่มีความสุขอะค่ะแต่
อืมมัน smooth มัน smooth
ทุกอย่างอะมันเหนื่อยแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าแบบเออมัน happy
นี่ you ฝากวันเกิดดีกว่า you จะไปจัดวันเกิดแล้วเออครั้งแรกในชีวิต
ใคร
การทำงาน
ใครที่อยากติดตามหนูแบบหมายถึงว่า
มาเจอกันที่งานวันเกิด
มาดูข่าวสารต่างๆอะไปกดตามในกลุ่มแอปสีเขียวได้แก๊ปแอป
ไม่ให้ฝากเฉยๆว่าวันที่สามเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าไปตามในนั้น ตามในนั้นแล้วก็จะมีข่าวสารว่าแบบจะมีจัดงานวันเกิดหรือมีอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็อัปเดตในนั้นได้แล้วก็ ใครที่เป็นแอดมินก็ ประสานกับน็อปแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันเพราะหนูก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แต่รู้ว่าเลือกวันไปแล้วว่าเป็นวันที่สาม
อ่าฮะ
ก็มาเจอกัน
ตามในไหนคะในแอป
แอป
ฟ้านะฮะ
แอปสีเขียว
อ๋อเหรอ
กรุ๊ปไงกรุ๊ปไง
อ๋อ Open Chat นะฮะแอปสีเขียวนะฮะเข้าไปติดตามได้นะฮะมีทั้งของผมแล้วก็ของพี่ฤทธิ์ด้วย
ใช่ ครับ อะไรเนี่ยหนังพี่เอ็นมากจะจบไหม
ซีรีส์พีเอสตอนจบไหม Happy Ending จะพูดเรื่องนี้พระนางพูดกันไหมคะรอติดตาม
happy ending จะ รอติดตาม
ห้าม spoil นะ
กำลังเกือบพูดแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้ห้าม spoil เราจะไม่ spoil เลยค่ะถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงผลงานเราตลอดแต่เราต้องห้าม spoil นะ
เด็ก spoil เด็ก spoil พูดว่าห้าม
ก๊อตไปด้วยไหม
spoil
ก๊อตไปด้วยไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพ่อนั้นติดงานป่ะถ้าไม่ติดงานเดี๋ยวจะไป ไป ไป
พี่ก๊อตไปไหม
หาแต่จริงๆก็อยากให้จริงๆอยากให้พี่ฤทธิ์อยากให้ยูอ่ะอยู่กับแฟนแฟนมากกว่าเพราะเขา
โอเคงั้นไม่ต้องมา
ไม่ใช่อยากให้ดื่มด่ำกันไปก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าไม่ติดงานอะไรก็จะไปแบบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องมา
แบบไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่คือเขาบอกหนูแล้วว่าเขาน่าน่าจะแบบไม่ได้ไป
ไม่จริงๆแต่จริงๆเหตุผลเราก็คือแค่นั้นแหละเราก็แค่อยากให้ยูแบบว่า
เขาบอกหนูแล้วว่าเขาจะไม่มาค่ะทุกคนอย่าให้ความหวังเนี่ยทุกคนหนูจะบอกอะไรให้นะ เขาชอบให้ความหวังก็บอกพี่เขาไปตรงๆ
ไม่ก็คือบางคนเขาอาจจะอยากเจอยูแบบ
ไม่เดี๋ยวมันจะมีคนที่อยากมาเพราะเจอยูแล้วเดี๋ยวพอยูไม่มาเดี๋ยวพี่เขาเจอหน้าเราแล้วเขาผิดหวังทำไงเขาเป็นแบบอ้าวคิดว่าก็จะมา
เอ้าก็เขาก็อยากเจอยู แบบ อยากคุยกับยู
ก็ใช่ไงยูก็ยูก็บอกไปเลยไม่หมายถึงว่ายูก็บอกตรงๆเลยว่า
เราก็
ว่ายูจะไม่ได้มาเพราะว่ามันเป็นวันเกิดเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีคนที่เขาอยากมาเจอยูเดี่ยวๆไง
ใช่กลัวพูดไม่ทันยูเขาบอกกลัวพูดไม่ทันยู ไม่แต่ยูพูดเก่งอยู่แล้วยูไม่เห็นต้องกลัวเลยนี่ก็พูดแบบนี้แหละ
อะไร
หมายถึงว่าวันงานนะยูก็พูดแบบนี้แหละที่ยูพูดเนี่ยแหละเล่าไปเรื่อย
เล่าอะไรให้พี่เขานั่งตั้งวงแล้วก็นั่งเล่าเรื่องผีเหรอ
เล่าเรื่องผีก็ได้เล่าเรื่องอะไรก็ได้
แล้วก็เสร็จพี่ๆก็บอกว่าเอาแล้วจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
มาให้มันจัดกลางวันไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไม่งั้นย้ายไปจัดกลางคืนดีกว่านั่งเล่าเรื่องผี
มันจะร้านไหนมันจะถ้าจัดกลางคืนมันจะไม่ใช่คาเฟ่นะยูมันจะเป็นบาร์แทนนะเออถ้าถ้าทองหล่อก็จะเป็นบาร์แทนหรือว่าจะเป็น
อ๋อไปทองหล่อไปทองหล่อ
feel นั้นล่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่ไม่ได้นะพี่ๆหลายคนเขาต้องขับรถกันมาไง
นี่มีพี่บอกว่าเล่นผีถ้วยแก้วเลย ทุกคนหนูว่าถ่ายซีรีส์ที่ที่ที่มีเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าทำเป็นอะหมายถึงว่าพูดเป็นอะ
คือยังไงเหรอ
ไม่รู้ว่าถูกต้องไหมการอัญเชิญวิญญาณนั่นนี่
ลองสิ
มันมีในบทเนี่ยแต่พี่
ไหนลองลอง
ไม่แต่พี่พีทเป็นคนพูดเขาอะเขายืนเพราะเขาจ้างพี่พีทมาช่วยช่วย
อ๋อ อ๋อนึกว่า you พูดถ้า you พูดอะ you ลองพูดทักหนึ่ง dialogue
แต่ตอนเด็กไม่เคยเล่นหรอผีปากกาใครเคยเล่นผีปากกามั้งคะที่ที่
ไม่เคยเคยเล่นแต่ผีถ้วยแก้ว
ที่เอากระดาษมา <clears throat> เพราะว่าโรงเรียนไม่มีถ้วยแก้วเลยใช่ไหมทุกคนก็เอากระดาษมาเขียนนั่นนี่แล้วก็ให้ทุกคนแตะปากกาแล้วก็ทำเป็นเลื่อนอะ ซึ่งหนูเป็นคนเลื่อนบ่อยมากรู้สึกตลกมากพอเลื่อนแล้วเพื่อนก็จะกรีดกรีดกรีดกันโรงเรียนหญิงล้วนนะคะทุกคน
นี่มีหลายคนบอกอยากให้เราไปด้วยงั้นเราไปด้วย
หนุ่มๆไปงานวันเกิดดิดได้ไหมไปได้ค่ะเพราะว่าแฟนไม่ไปค่ะแฟนไม่ไป
ได้ เห็นไหมมีหนุ่มๆมี เห็นไหม you มี fanboy ไง ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ไม่มีไม่เคยมีเลยมีแต่พี่ผู้หญิงหมดเลย
นั่นเหรอ
เออไม่เคยเจอเลยไม่มีแฟนบอยเลยไม่ใช่ไทป์ที่ผู้ชายจะชอบไง
แหม แหมแหมเขาเนี่ยแหละคนหนึ่ง เป็น fanboy ใช่ไหม
เขาบอกธีรพงษ์ไงธีรพงษ์น่าจะมาป่วนเฉยๆนะคะช่วงนี้หายไปแล้วอะเขาบอก
น่าจะโดน report ไปแล้วแหละทรงนั้นน่ะน่าจะไปทุกไลฟ์แหละ
จริงหนูว่าน้องน่าจะไปทุกไลฟ์อะค่ะ มีคนชวนธีรพงษ์ ก่อนมาเป็นมาเป็นแฟนคลับลิสิ
เออเดี๋ยวไปเป็นแฟนคลับเดี๋ยว
ยูเปิดเพลงอย่างเงี้ยเขาเขาจะล่วงอะนะ
เขาก็ว่าทำไมเขาง่วงๆเหมือนกันนะ มันเป็นเพราะเพลงใช่ไหม
ตัวจริงพี่ลิชี่สวยแค่ไหนคะ
รอมาเจอนะครับต้องรอมาเจอ
ต้องรอมาเจอแต่อย่าผิดหวังนะคะทุกคนถ้าผิดหวังทุกคนต้องเก็บสีหน้าไว้นะคะต้องทำแบบ
เออ ยูอย่าเวอร์สิเอางี้ you เชิญชวนอีกรอบหนึ่งว่าวันไหนอะไรยังไงจะเกิดอะไรขึ้นเป็นอีเวนต์อะไรยังไงเล่า
ก็อยู่ วันที่สามนะคะทุกคนหนูว่าเกิดหนูเกิดวันที่หกกันยาแต่หนูอาจจะจัดในวันที่สามเพราะว่าอยากให้มันตรงกับวันหยุดทุกคนจะได้สะดวกเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกแล้วว่าเป็นวันที่สาม
เดือนไหนเดือนไหน
แล้วก็มาเจอกันนะคะสถานที่ต่างๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เข้าไปติดตามใน Open Chat ใช่ไหม Open Chat แอปสีเขียวนะคะแล้วก็
แอปเขียว
จะมีรายละเอียดในนั้นแล้วก็มีพี่ๆ
search ว่าบ้านอิทธิฤทธิ์
ที่ ใช่มีพี่ๆที่น่ารักมากๆเขาก็จะ
นะ
คอย ให้ข้อมูลนะคะแล้วก็มาเจอกันได้ วันเกิดหนูค่ะ เคยเจอลิสูงมากฮิฮิ ทุกคนอะเวลาดูทีวีชอบคิดว่าหนูตัวเล็กแบบคิดว่าไม่สูงเมื่อวานไปถ่ายงานคนก็ทักว่า ดูละครคิดว่าตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ก็จะตัวใหญ่กว่าในทีวีนิดนึงนะคะ
สั่งซื้อชาบวกกาแฟไปแล้วนะคะเมื่อกี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่น็อปไปด้วยครับ
พี่น็อปไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าพี่น็อปอะ
อ้าว
ตั้งแต่เดือนหน้าพี่น็อปติดงาน น็อปติดงาน ฮะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคนมาดูเดี๋ยวหา ไม่รู้ <laughs> ตอนแรกจะชวนพี่ยูชวนเลยมาแต่ว่าน่าจะลำบากทุกคนอยู่เชียงใหม่แต่ว่าเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวน็อปส่งคนมา เพื่อนเขาอีกสักคนนึงนั่นแหละ
เป็น
<laughs> ชวนมา แก๊ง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 เพื่อนเขาก็เป็นผู้จัดการ เป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดอีเวนต์ ได้ชิวๆชวนพี่มาร์ทพี่มาร์ทน่าจะไม่ว่างนะคะทุกคนพี่มาร์ทถ่ายละคร กับซีรีส์แบบเยอะมากใช่ค่ะ
คิวแน่นคิวแน่น เขาบอกอย่าให้ยูอย่ายูแก่หน้าอย่าแก่หน้าเนี่ย โอ้ยขาขา
ไปส่องกระจก
ไปไหนแล้ว
อยากโชว์รอยช้ำอ่ะ
ยูอย่าไปแก่เอ้า
ขอดูเฉย
เอ้า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป
ไปออกกำลังกายมาหรือว่าไม่รู้ว่าเขาทำสีผมหรือเปล่ามันผดขึ้นเลย
ฮะ
แพ้อ่ะชอบแพ้ไปเรื่อยอ่ะ อยากโชว์แต่ว่ามันอยู่ต่ำอ่ะ <laughs> เขาพูดถึงเรื่องช้ำอยากโชว์
ไงจะไปยกทำไมเรา
อยากโชว์รอยช้ำ
เอางี้อยู่ยืนเหมือนเก้าอี้ ยืนแบบเร็วๆฟึบขึ้นมา อย่าเลยมันไม่ไม่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกเออ
ที่จะให้เขาทำนั่ง นี่ก็ไม่ให้แต่ก็ให้ทำนะ
มันตลกอะ แต่ว่าอย่าทำเลย
อยู่มาเป็นผู้จัดการเขาสิวันนั้นน้องไม่ว่าง
เออเดี๋ยวเขาไปเป็นผู้จัดการนะ ไปในเวผู้จัดการ
อืมใส่แว่นดำด้วยนะจะได้เหมือน เอ็ม บี ไอ ส่วนเขาเป็นเอเออส่วนเขาเป็นเอเลี่ยนที่อยู่ต้องดูแล
เอ็มไอบี เอ็ม เอวี
โอเค
ใช่ เขาถามว่าอยากตีแบตใช้แบตยี่ห้ออะไรครับ
คือหนูอ่ะรู้สึก
Google เลย
ไม่คือหนูอ่ะแนะนำได้แต่แค่จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือควรเทสค่ะเช่นไปลองของเพื่อนหรือใครก็ได้ที่ตีก่อนแล้วถ้ารู้สึกชอบอันไหนอ่ะที่ตีแล้วรู้สึกว่ามันถนัดมือน้ำหนักหรือสปริงอ่ะก็ไปซื้อตามเพื่อนเอาเพราะว่า ไอสิ่งที่นักที่ว่าดีสำหรับนักกีฬาคนที่ถ้าเป็นคนออกกำลังกายอ่ะใช้ไม่ได้นะคะนักกีฬายิ่งฟิตมากๆเขาจะใช้ไม้หนักมากเพราะว่าเขาจะไม่เอาสปริงเลยเพราะว่าแบบมัน control ลูกยากตีเบาๆแล้วมันออกหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันเนี่ยเหมือนหนูอ่ะช่วงฟิตมากๆกับช่วงนี้ไม่ฟิตแล้วอ่ะ
อืม
ก็ใช้ไม้แล้วขึ้นเอ็นต่างกันเพราะฉะนั้นเป็นลองของเพื่อนค่ะแล้วชอบเอ็นเท่าไหนกับไม้อะไรก็ไปซื้อตามเขา
อืม อืม
พวกนักกีฬาใช้ไม้แบบแข็งมากมันคนไม่ไม่ฟิตจริงตีไม่แรงจริงตีไม่ไปนะคะ เออตกลงหนุ่มไปไหมคะวันเกิดลิชี่อ่ะหนุ่มไปไหม
ไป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  หนุ่มไปหนุ่มไป ขายของกันดีกว่ามา ขายอะไรครับวันนี้ชา
ชวนพี่มันมาเป็นเพื่อน พี่
ชาช่วยเรื่องอะไรคะ
พี่มันไม่ว่างนะคะทุกคน เราจะไปเรียกใช้พี่มาร์ทเหมือนเป็นเป็นเพื่อนไม่ได้นะคะพี่มาร์ทก็เขาเป็นนักแสดงท่านหนึ่งนะคะเกรงใจพี่มาร์ทนิดนึง
ถ้าก๊อตไปพี่จะซื้อตั๋วบินแล้วนะ <laughs> โอ้โหอ่ะไปไปไปอ่ะ เป็นการ confirm ในไลฟ์นี้แล้วกันว่าอ่ะผมไป นะฮะเดี๋ยวเจอกันทุกคนเดี๋ยวจะไป ช่วยพี่ฤทธิ์นะครับ มานานหรือยังคะมาตั้งแต่สองทุ่มแล้วครับ แต่ก็จะอยู่สักพักนะฮะไปนะฮะผมไปผมไปมาเจอกันนะครับทุกคนวันที่สามกันยายนนี้นะครับเราสองคนจะไปวันเกิดพี่ฤทธิ์กัน อืมยูกินชาสิชายูนี่แล้ว
เออยังไม่ได้กินเลย อยากกินขนม โอ้ย
ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็น โอเคครับถ้างั้นเรามาเจอกันนะครับในวันที่สามนี้นะครับผม เข้าแอปสีกรีนยังไงคะ Open Chat ไงครับ
พิมพ์ว่าอะไรไม่มันต้อง
มันมีวิธีทำอยู่แล้วก็ search ว่าบ้านอิทธิฤทธิ์ จะเป็น เอฟ ซี Boy ที่กล้าไปเจอแฟนจริงมาสิมาสิ <laughs> แต่ดูไลฟ์เรานะ
แม่พี่พี่ดูไลฟ์ก่อนแล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี Boy หนูเหรอ หนูจะเชื่อดีไหมนะมาเนียนหรือเปล่านะ
อืม
ต้องมานะคะ มาแล้วเดี๋ยวจะให้ให้ให้ถ่ายรูปกับก่อน
เขาบอกอยากให้ไปคู่กันอ่ะถ้าเราพูดแล้วนะคือวันนี้คนมาดูไลฟ์น้อยอ่ะไงก็ช่วยกันส่งข่าวด้วยนะครับ เออใครที่อยากมาเจอพวกเราสองคนนะที่เดิมอีกแล้ว
แต่อยู่เชื่อไหมเขาไม่เคยมีแฟนคลับเป็นผู้ชายเลยเพราะว่าเขาอะไม่ได้อยู่ใน type ที่ที่เป็นคนแบบ เซ็กซี่สวยน่ารักเขาเป็นคนติงตองแล้วก็เป็นลูกสาวแม่มาตลอด
อืม
เป็นลูกสาวแม่
อ่าฮะ
ดนดนตึง
มาเลยทุกคนทุกเพศทุกวัย นี่เจซู ก็บอกเซเวอร์ที่สวยใช่ครับจริงๆเขามีแฟนคลับทุกแนวทุกวัยแหละครับแต่ว่าเขาแค่ไม่รู้เฉยๆอืม กาแฟลูน่าอร่อยไหมคะ อร่อยครับเป็นถ้าสำหรับดื่มกาแฟนะครับมันจะเป็นคั่วกลางนะครับคือทานง่ายจะไม่เข้มจนเกินไปแล้วก็จะไม่ฝาดคือรสชาติที่ดื่มไปครั้งแรกมันจะเป็น feel แบบ นุ่มๆ เออแล้วก็จะไม่ได้แบบรสมันจะไม่ได้ดันออกมาขนาดนั้นนะครับแต่พอดื่มไปสักพักจะเริ่มรู้สึกหอมหอมคือเอาง่ายคือแค่ดมกลิ่นในซองก็หอมแล้ว นี่แล้วหนึ่งซองนะครับมีทั้งหมดห้าซอง มีสิบสองกรัม drip ได้หนึ่งถึงสามแก้วเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ปริมาณน้ำร้อนของเราที่ว่าเราอยากจะได้ drip drip เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ราคาสองห้าศูนย์นะครับผมใครที่สนใจนะฮะกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับเก็บคูปองด้านบนแล้วก็กดสินค้าด้านล่างนะฮะถ้าเป็นกาแฟก็คือเข้าไปที่แก้วกาแฟนะฮะก็คือจะมี detail อยู่นั้นชำระเงินส่งสินค้าถึงแน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะฮะส่วนอันนี้ถ้าใครอยากสั่งชานี่เลยครับชาช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะครับเป็นดีท็อกซ์เป็นชาดีท็อกซ์นะครับไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟก็ชาก็ตอบโจทย์มากผมแนะนำซื้อคู่กัน
ครับ
ดื่มตอนเช้าดื่มก่อนนอนอันนี้ดื่มได้หนึ่งเดือนเพราะมีสามสิบซองนะครับไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลดื่มแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือจะขับถ่ายง่าย อย่างเห็นได้ชัดแน่นอนนะครับต้องลองเก็บคูปองด้านบนแล้วก็กดสินค้าด้านล่างได้เลยอันนี้คือการน้ำชานะครับผมอืม
เอาละค่ะใครอ๋อเขาบอกว่าชุดล่าสุดใครถ่าย
<laughs> เป็นตากล้องส่วนตัว
เดี๋ยวจะล็อกคิวอันที่สามไว้เลยขอบคุณค่ะมาเจอกันนะคะ อะไรอีกอะไรอีก เขาเมื่อกี้มีคนถามว่าจะเล่นละครอีกเมื่อไหร่ตอนนี้ยังเลยนะคะเพราะว่า
ถ่ายซีรีส์อยู่ไงอยู่ก็คิวไม่ได้
ถ่ายซีรีส์แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ง่วงนอน
หมายถึงว่า
ง่วงนอน
ตอนเนี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวประมาณห้าทุ่มเราจะแยกย้ายกันแล้วนะครับผม นะฮะใครที่ยังไม่ได้ซื้อสินค้านะฮะเก็บคูปองนะครับแล้วก็กดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับผม
ลิซี่ออกกองอีกวันไหนครับวันจันทร์นะคะแล้วก็วันพุธค่ะอาทิตย์หน้านะคะ
ตอนนี้แฟนสั่งเปลี่ยนกาแฟจะประจำบ้านเป็นลูน่าแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผม ก็ผอมลงนะขอบคุณครับใช่ช่วงนี้ก็ สุขภาพดีนะครับ ก็เลยดูผอมลงเพราะว่าดื่มกาแฟลูน่าทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็ดื่มชาลิชี่นะฮะก็เลยจะดูผอมลงหน่อยนะฮะแล้วก็ดูสุขภาพดีนะครับผมต้องลองนะใครที่ยังไม่เคยลองนะครับผม กดเก็บคูปองด้านบนแล้วกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครไม่สะดวกช่องทางนี้นะครับ มันดูแบบกดสั่งยากหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ไปช่องทางหนึ่งที่หน้าโปรไฟล์พวกเรานะฮะกดในลิงก์ได้เลยนะครับ add เข้าไปนะเป็น Official Account ของพวกเรานะฮะ อย่างน้อยก็ถ้า เอ่อถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะก็ ไป เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้นะฮะเราก็จะมีข้อมูลอัปเดตในนั้นจะส่งข้อมูลให้เรื่อยๆเลยนะครับ นะครับผม
อันนี้น่าอยู่ไหม
ใช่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  เดี๋ยวไปสั่งใน จี อาร์ Store ขอบคุณมากเลยครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบ ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าดึกๆมากก็จะไม่มีคนตอบแล้ว
เขาบอกให้พรุ่งนี้มาอีกนะเสาร์อาทิตย์ว่าง
เออมาไหมล่ะ
ได้แหละ
อืม
เพราะว่าวันอาทิตย์อาจจะพักเพราะวันจันทร์ถ่ายเช้า
อ๋อเหรออยู่ถ่ายวันจันทร์ใช่ไหม
จันทร์จันทร์อังคารพุธจันทร์อังคารพุธจันทร์อังคารพุธ
เขาบอกว่าก่อนแยกย้ายริชี่เต้นเกาหน่อย โอเคไหมครับนะฮะ กินชาหมดหรือยังกินหมดแล้วนี่นี่ครับอ่าเราให้ดูดีกว่าว่าพอดื่มหมดแล้วจะเป็นยังไงนี่ครับมันจะเป็นที
<laughs> มีสองสอง
ไม่อันนี้ของพี่ฤทธิ์ไงอันนี้จะเป็นประมาณนี้นะฮะ พรุ่งนี้เราตื่นมาดริฟไหมล่ะพรุ่งนี้เช้าเราจะขับรถมาแล้วก็จะมาดริฟ อืม
ดิฟรถเหรอ
ใช่
<laughs> ดิฟเข้ามาใช่ไหมฟิว
เอ่อ น้องเริ่มง่วงแล้วเพลงเริ่มกล่อม
ก็อยู่ปวดเพลงง่วง
ก็ไม่เป็นไรเราก็จะบิวบิวคนดูไปด้วยให้แบบดูไลฟ์ไปแล้วก็จะแบบง่วงจังเลย
ง่วงจังเลยกดซื้อกาแฟเลยค่ะ
ใช่ <laughs> ง่วงจังเลยก็ซื้อชาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ช่วงนี้กำลังดึกๆช่องฟังเพลงคลาสสิกนะมันจะเพลิน
มันจะง่วง
ใช่มันก็จะง่วงเพราะดึกแล้วมันก็ต้องง่วงเป็นเรื่องปกติ เออ
ง่วงแล้วกดซื้อกาแฟเลยค่ะทุกคน
เขาเขาบอกว่าสายๆมาเลยเสาร์อาทิตย์คนดูสายๆบ่อยเยอะๆนะคะได้เราก็จะมาตลอดทุกเวลาแหละ
อันนี้อยู่ไหนไม่เราไม่ไม่แต่เราไม่เห็นเลยแสดงว่าเราบล็อกเขาไปแล้วป่ะมันไม่ขึ้น
เอ้ยไม่ต้องไปดูหรอก เออไม่เป็นไรหรอกข้ามข้ามข้ามไป
เราว่าเราบล็อกไปแล้วแน่เลยเบม
อืมมันอยู่คอมเมนต์ข้างบนเลย
มันไม่เพราะว่าไม่เห็นเลย ไม่พยายามจ้องแล้วไม่เห็น
อืม เช้าของก๊อตคือกี่โมงตีห้าไหมฮะ
เขาบอกให้เต้นทำไมเอาน้องก่อนไปอยากให้ก๊อตเป็นคนเต้นบ้างก๊อตไม่เคยเต้น
แล้วเขาเต้นตามยูยูสอนสิ
ได้มา
เอาจริงเหรอเขาพูดเล่นนะ
อยู่พูดเองนะ
เขาพูดเล่น
อยู่พูดก่อนเพราะฉะนั้นพี่ๆเขารอแล้วนะ <coughs> พี่ๆเขาคาดหวังละผลิตภัณฑ์จากดอยปูหมื่นเลยนะคะก็คือมีชาตัวนี้เป็นชาดีท้องไม่มีคาเฟอีนศูนย์แคลอรี่แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะส่วนตัวนี้เป็นกาแฟค่ะเป็นกาแฟเมล็ดพีเบอรี่นะคะถามว่าพีเบอรี่คืออะไรคือเป็นกาแฟพรีเมียมมากๆเป็นคัดพิเศษนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบรสชาติแล้วก็กลิ่นที่พิเศษ
อืม
มากๆเป็นพรีเมียมเลย
ราคา
มีสองไซส์นะคะมีกล่องเล็กสิบสองซองสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
และกล่องใหญ่สามสิบซองแปดร้อยห้าสิบบาทนี่กล่องใหญ่คุ้มมากกินได้หนึ่งเดือนเลยนะคะและตัวนี้นะคะมี
ใช่
ห้าซองข้างในนะคะสามหนึ่งซองเนี่ยเป็นเป็นแบบดริป
แกะออกมาจะเป็นอย่างนี้ กี่กรัม
สามารถชงได้ หนึ่งถึงสองแก้วเลยเยอะมาก
อืมนะครับผมแนะนำนะครับซื้อพร้อมกันไปเลยนะครับ